อาชีพ ล้วนแตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกัน คือปัญหา
ก็จะมีลูกค้าบางคนปากไว หัวล้านแล้วนะเนี่ย
10 กว่าปีที่อยู่กับแบบความไม่มั่นใจ
พวกเจลแล้วก็พวกสเปรย์บางทีกลับมาไม่ได้สระผมน่าจะเป็นสาเหตุหลักเลย
ผมว่าทุกคนก็อยากจะรักษาคงวัยหนุ่มสาวไว้ตลอดจนหมดลมหายใจนะ
มีคนมาทักอยู่เรื่อยๆว่าทำไมถึงหัวล้านจังมันเป็นอะไรที่เราไม่อยากจะตอบคำถาม
ทุกอาชีพ เชื่อมั่น เฮอร์เมโต
ลองทานผลิตภัณฑ์ตัว HERRMETTO ตัวนี้เหมือนที่ผมนั้นได้เปิดใจ
ไปคุยหรือโฆษณาให้เพื่อนฟังได้ก็คือ HERRMETTO ช่วยได้
แล้วก็ตัดสินใจลองใช้ดูครับ
สำหรับใครที่เกิดปัญหาแบบเดียวกันนะครับศีรษะบางล้านลองทานตัวนี้ดูครับ
ตัวผมเองก็เหมือนเกิดใหม่จากที่คนทักว่าทำไมหัวล้านเดี๋ยวนี้เราไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเราผมดำขึ้นละผมดกละมันมีความสุขที่ไม่มีใครมาทักแบบนี้
อยากให้ทุกท่านลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ย้ำว่าอย่างน้อยต้อง4 เดือนนะครับแล้วทุกท่านจะรู้เลยว่า มันเปลี่ยนแปลงไปได้จริงๆเปลี่ยนแปลงแบบคุ้มค่ามากๆต้องลองครับ HERRMETTO
HERRMETTO วิตามินแก้ผมร่วงอันดับ 1ในใจผู้ชายทุกอาชีพ